การทำพื้นก็ นะคืบหน้าเร็วมากนะฮะ คาดว่านะไม่เกินวันนี้นะฮะน่าจะแล้วเสร็จนะครับ ทีมช่างตั้มและก็ทีมช่างพลนะครับ ลุยกันนะครับ ส่วน นะ ยูทูบเบอร์สาวๆก็ไปเกี่ยวข้าวนะครับ ใครถนัดส่วนไหนแล้วก็ช่วยกันส่วนนั้นนะครับผมโอ้มุมนี้ก็สวยอีกแล้วนะทุกคน โอ้มองเห็นองค์ปู่ปาริจิตงามมากเลยนะครับมองไกลๆนะฮะ มองมาฝั่งนี้ก็จะเห็น ศาลาธิดาเศรษฐีนะฮะเรียงรายอยู่นู่นนะฮะ สีเขียวสีเทาสีเงินสีทองนะฮะ ใหม่ล่าสุดนะฮะเรือนเงินเรือนทองนะครับผม พามาชมความงามของ ดอกดาวเรือง นะฮะ ปลูกดาวเรืองให้เฟื่องฟูนะครับตอนนี้ก็ ดอกบานสะพรั่งเลยนะฮะเต็มพื้นที่นะครับ
ไหนว่ากลับสุรินทร์
โอ้โหเกี่ยวข้าวได้เท่าไหร่แล้ว เอฟ ซี บอก โอ้โหทำไมดอกงามขนาดนี้
เสือว่ากลับไม่ได้กลับเหรอ คอมปลาเป๊ปซี่ตาโตรสุรินทร์เฮ้ย
ติดมุยติดมุย ติดมุย
อยู่ตัวติดมุย
นี่นะทุกคนดูนะครับบานสะพรั่งงดงามโอ้โหแปลงนี้ใครปลูกเนี่ยทำไมมันสวยกว่าเพื่อนเลย ป๊าดโอ้โห ทุกคนดูดอกนะฮะ ดูนะครับ นะเกือบเท่าฝ่ามือนะครับสองดอกเต็มฝ่ามือนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้โหแข่งกันบานนะฮะไม่มี ไม่มีใครยอมใครนะฮะถ้าเขาพูดได้นะมาสิ ตามมาสิบานให้เท่าชั้นสิใหญ่ให้เท่าชั้นสินี่นะครับ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงของเสื้อผ้าไปนี่นะฮะแปลงนี้นะครับผม ส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงของป้าแตน นี่นะแปลงที่ป้าแตนปลูกนะฮะ อ่าแล้วจะไปเกี่ยวแปลงไหนอ่ะ อ่านะฮะแสดงว่าแอนแฟมิลี่เขาจะย้ายมาเกี่ยวแปลงหมายเลขหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้โห อ่านะชมความงามของดอกดาวเรืองไปก่อนนะฮะทุกคน ป๊าดแข่งกันออกดอกจริงๆโอ้โหไอ้นี่อันนี้เท่าหน้าป้าไทยบ้านเลย
โอ้โหหน้าเท่ากระด้งเลยเหรอ
<laughs> ป๊าดทุกคนดู โอ้โหป้าไทยบ้านมาเทียบดูดิเร็ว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 
เดี๋ยวเข้าก่อน
แกล้งป้าไทยบ้านนะฮะ อืมงดงามจริงๆ โอ้โห นี่นะครับ งดงาม จนไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะ นี่นะครับเราต้องเตรียมพร้อมก่อนนะฮะเพราะว่าที่นี่นะมีงูเยอะนะ เอฟ ซี นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้อง ป้องกันตัวเองให้ดีนะฮะ นี่นะฮะทำแบบนี้เลยนะฮะ อืม นี่เรียบร้อย พร้อมแล้ว
อ้าวแล้วเราจะเอาเครื่องไหนเปิด
พร้อมแล้วนะเราจะไปเกี่ยวข้าวกันนะฮะทุกคน นะฮะชมความงามของสระหัวใจนะครับแล้วก็ นะสดชื่นนะฮะดอกดาวเรืองบานสะพรั่งรอบสระนะครับ
มีแมงไหม
เห็นไหมฮะโอ้โหสวยจนไม่รู้จะอธิบายยังไง สวยมากๆนะฮะ
ยังเหรอแมง
งดงามจริงๆนะครับมองไปในน้ำเห็นอะไรครับทุกคนนู่นนะฮะ เห็นศาลาอีกสามหลังนะฮะ <laughs> นะในน้ำมีศาลาอีกสามหลังนะฮะ คุณยูโรเอ่อเอ่ออะไรนะ สั่งศาลามาสี่นะฮะแต่ตอนนี้มองเห็นในสระ นะครับเพิ่มอีกสามนะ <laughs> เป็นเงาสะท้อนนั่นเองนะสวยมากเลยนะฮะ บางครั้งเนี่ยนะครับเราต้องมองสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะนะครับ ให้ความให้ให้เรารู้สึกว่าเออมันสวยงามนะฮะ มันสวยจังเลยมันดีจังเลยนะมันมีความสุขจังเลยนะมันเป็นหลักการ นะใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะฮะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเนาะนะครับผม เดี๋ยวพี่เสือพา เอฟ ซี นะไปสัมผัสนะครับ ดอกดาวเรืองใกล้ๆนะฮะ มันอดไม่ไหวจริงๆนะดูดูดูนะทุกท่านดูนะฮะ ดูนะครับความงามของดอกดาวเรืองนะฮะที่อยู่รอบๆสระหัวใจของเรานะฮะ ตะลิงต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 ะลิ ติงตะลิงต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 ะลิงติงติงตะลิงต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 ิงลิงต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 ิง ตะลิงติง ติงติงติง ติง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  นั่นคือดนตรีประกอบนะฮะทุกคนนะครับ เมื่อกี้นั่นคือดนตรีประกอบนะฮะการชมดอกไม้นะฮะ โอ้ หันมาทางนี้เจออะไรครับ หันมาทางนี้ เจอทุ่งรวงทองนะฮะทุ่งนาลุงพล นะแปลงข้าวนะฮะนาข้าวแปลงหมายเลขหนึ่งก็คือติดกับ นะ ขอบสระตรงนี้นะฮะ เป็นทุ่งสีทองนะโอ้โห บานเอ้ยไม่ใช่บานเขาเรียกว่า ออกรวงนะแน่นสวย โต อย่างกับภาพในสกสตอนที่สมัยเราเป็นเด็กเนาะนะสมัยก่อนเนี่ยเทศกาลปีใหม่นะเมื่อก่อนเนาะนะครับ เราจะใช้การเขียนการ์ดหรือว่าสคสนะมอบให้ ฮะ
เปิดลำโพงนะ
เปิดลำโพงบ่นะครับเป็นการส่งความรักความห่วงใยนะโดยการส่งกสกสแล้วภาพที่เห็นตอนนี้ทุกคนมันเหมือนกับภาพในตอนนั้นเลยเนาะนะครับ เหมือนสกสเดะเลยนะฮะ สวยมากนะครับ
เข้ามาดูย้อนหลังให้แล้วขอบคุณค่ะพี่ไรวันสวัสดีจ้าคุณแสงจันทร์คุณดวงสมร สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะครับโอ้โหสวยจริงๆเนาะ เอฟ ซี นะครับ
เอ เอ็ม สวัสดีค่ะ
นาเชื่อมอะไรลำโพงเหรอ
เชื่อมลำโพงน่ะ
เลือกเชื่อมลำโพงบลูทูธ
เออนี่ไง
จะเปิดเพลงฟังบ่
กดบลูทูธแล้วไง
อ๋อไหนเครื่องไหนจะให้เปิดเครื่องไหน
นี่เครื่องนี้ไงเครื่องนี้ถ่ายคลิปด้วยเดี๋ยวเปิด
ก็อย่าลืมนะฮะสั่งซื้อทีพีสกินทีพีคอฟฟี่ซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคนศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกใหม่ล่าสุดทีพีโกโก้นะครับผม
อ่าไหนว่าไปสุรินทร์เราก็อุตส่าห์